เฮ้ยที่เหลือใครวะ
นักท่องเที่ยว
มาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ยฮะทำไมวันนี้คนเยอะกว่าปกติ
วันนี้เราพิเศษกว่าหน่อย
คือปกติช่องเราไม่มีสปอนเซอร์นะครับ เราก็จะหากินกับเพื่อนด้วยการชวนมาเที่ยว แล้วก็ให้เขาจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ตอนนี้มีเรื่องตื่นเต้นนะครับ เมื่อกี้ช้างผ่าน
เราก็มากันอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแก่งเสือเต้น
แก่งกระจาน สวัสดีทุกคน เจอกันอีกเช่นเคย ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ เราออกจากกทมตั้งแต่ 6 โมงเช้า ผ่านถนนพระราม 2ในตำนาน ผ่านจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม แล้วไปเลี้ยวซ้ายที่แยกวังมะนาว ขับมาเรื่อยๆ ก่อนถึงตัวเมืองเพชรบุรี ให้สังเกตป้ายเตรียมชิดซ้าย ไปอำเภอหนองหญ้าปล้อง อำเภอแก่งกระจาน หมายเลข 3349 นะครับ ถนนเส้นนี้วิวสองข้างทางสวยงามขับเพลินมากๆ ขับมาเรื่อยๆ ดูป้ายเขื่อนแก่งกระจานไว้นะครับ ถ้าใครใช้ GPS นำทางก็ดูหมุดดีๆนะ มันอาจจะพาเราไปพะเนินทุ่งบ้านกลาง ไม่ได้พาเราไปที่เขื่อนนะครับผม สวัสดี ตอนนี้เราอยู่กันที่
สันเขื่อนครับ
วัยรุ่นสันเขื่อนอย่างพวกเรานะครับ อยู่ที่เขื่อนแก่งกระจานเนาะ ตอน
พี่ดาวทำอะไร
คอแห้ง
แล้วเดี๋ยวกันหายไปไหนคนหนึ่ง
เรานัดไว้เรานัดไว้เดี๋ยวไปเจอตรงโน้น
เรานัดพี่แอนไว้อีกจุดหนึ่งนะครับพอดีพี่แอนมารถอีกคันนึงแล้วก็เราก็เลยถือโอกาสแวะมาเก็บบรรยากาศบริเวณเขื่อนแก่งกระจานนี้ก่อน
ครับ
ซึ่ง ตอนนี้ก็เป็นช่วงสายๆเนาะแดดก็จะแรงหน่อย ที่เนี่ย แสงเย็นๆสวยมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็ควรที่จะ แวะมาช่วงเนี้ยที่เนี่ยช่วงเย็นๆดีกว่า แต่ ช่วงกลางวันนี้
รอ
เรามีร้อนแล้วแต่เรามีเฉาก๊วย มีพี่เขามาจอดขายเฉาก๊วยอย่างนี้โอ้โหอร่อยมาก
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดนัดพบ
เดี๋ยวเราไปเจอจุดนัดพบเดี๋ยวไปหาพี่แอนที่นั่นกันนะ ที่เขื่อนแก่งกระจานมีบริการเรือท่องเที่ยวด้วยนะ ตกลงราคาแล้วล่องเรือไปถ่ายรูปกันเลย ส่วนตัวผมขอแนะนำให้มาช่วงเวลาน้ำในเขื่อนเยอะหน่อย และต้องเป็นแสงเย็นๆเวลาพระอาทิตย์ตก แสงจะสะท้อนน้ำสวยงามมาก ใครที่เป็นสายถ่ายภาพถ่ายวิดีโอคอนเทนต์รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ สวัสดีครับ
ที่รักเร็วๆหน่อยสิ
โอ้โห
โอ้ย
กูอยากจะแหมไปถึงเหม่งจ่าย
สวัสดีครับ พบอีกแล้วพวกเรา OOO4BAGs ช่องที่จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวพร้อมประทับตาอุทยาน
สวัสดีครับผมพบกับพวกเรา นะครับ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
แม่
แอนครับ
ดาวครับ
พี่ปูครับ
พี่จืดครับ
แล้ว
ครับ
เฮ้ยที่เหลือใครวะ
นักท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
มาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ยฮะทำไมวันนี้คนเยอะกว่าปกติ
วันนี้เราพิเศษกว่าหน่อย
พิเศษ
ยังไงพิเศษยังไงพี่จืด
เพราะว่า
เพราะว่าเรา
เราขายทัวร์
50
คือปกติเราช่องเราไม่มีสปอนเซอร์นะครับเราก็จะหากินกับเพื่อนด้วยการชวนมาเที่ยวแล้วก็ให้เขาจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมด โดยทั้งหมดนี้จะเป็นออกค่าใช้จ่ายให้พวกเราทั้งหมดเลย4คน
โอ้ยขอบคุณครับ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 
ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม
โอ้ย
ทริปนี้เราสบายตัวละ
ไม่เดี๋ยวอุทยานเขาเข้าใจผิด
เหรอ เอายังไงยังไง
เรามีเพื่อนมาด้วย
มีเพื่อนมาแจม
นี่
ครับเราก็มากันอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแก่ง
แห่งจัดแก
แก
เสือเต้น
งกระจาน
งกระ
วันนี้
ไม่ใช่เสือเต้นเหรอครับกูเห็น
เป็น
แกงกระ
จับเสือได้ตัวหนึ่ง
ไม่ใช่นั่นแมว
อ๋อ
ก็เป็นทริปที่พิเศษหน่อยเพราะว่าเรามีเพื่อนๆน้องๆมาเที่ยวที่แก่งกระจานกับเราด้วยบังเอิญเวลาตรงกันจังหวะ timing ได้ก็เลยชวนมาเที่ยวด้วยกัน
ครับ
แล้วก็เราก็จะพากันไปเที่ยวหลายๆจุดนะในที่แก่งกระจานที่นี่
ก็จะมีที่หลักๆก็จะมี บ้านกลาง
แม่น
ครับ
มันกา
ช่วงนี้ที่เรามาก็จะมีผีเสื้อนะครับผีเสื้อเริ่มเยอะ
ถูกต้องครับผมใช่
แล้วหลังจากเสร็จบ้านกลางเราก็จะขึ้นไปที่ไหนครับพี่เจิด
ก็ พะเนินทุ่ง
พะเนินทุ่งครับ
พะเนินทุ่งครับ
ชมวิวพะเนินทุ่ง
ไปกางเต็นท์นอนที่บนนะครับ
ก็ ไม่รู้ว่าเราจะได้ทะเลหมอกหรือเปล่า แต่หวังว่าเราจะได้หมอก
ก็ถ้าไม่ได้บอกก็ขอให้ได้เรื่องสักเรื่องแล้วกัน
ก็ ว่ามีคืนนี้
เดี๋ยว
อยากมีเรื่อง
ขอเวลาแป๊บหนึ่งแนะนำเพื่อนหน่อย
แนะนำ
โอเคได้เอาฝั่งไหนก่อน
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นะครับ
ไอ้นี่ อ้าวเดี๋ยวเริ่มจากน้องคนแรกก่อนละกันชื่ออะไรจ๊ะ
อ้าวค่ะ บีค่ะ
อ่ะ
จุกครับ เจริญครับ
โอเค แล้วนี่ไปขโมยแมวจากที่ไหนมา
เสือ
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 โอเคงั้นเป็นว่าเดี๋ยวเรา
เรา
เดี๋ยวตามไปเจอพวกเรา
ไปเจอกันว่ามีอะไรบ้าง
ทริปนี้บันเทิงแน่นะครับมากันเยอะ มีเรื่องให้สนุกแน่นอนรับรองตามกันไปชมเลย
ลืมบอกตอนนี้เราอยู่เพชรบุรีนะ
ฮะ
เพชรบูรณ์
แก่งกระจาน
เอา
แกะไม้จังหวัด
โอเค
เราก็ต้องบอกด้วยสิอยู่จังหวัดไหน
อ๋อ
ไปเลยครับไป
ไป
ไปครับตามเรา
ไปที่
ตามพวกเรากันไป
ไปเถอะไป
พร้อม
น้องเขาอายกล้อง
หิวหิวหิว
เดี๋ยวขอเช็คแป๊บครับ5 4 3
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เป็นอุทยานที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีเนื้อที่ประมาณ 2,915 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีความสมบูรณ์อย่างมาก เป็นป่าต้นน้ำลำธารของแม่น้ำเพชรบุรี และแม่น้ำปราณบุรี มีเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่น่าสนใจมากมาย ด้วยการดูแลของเจ้าหน้าที่และชาวบ้านในพื้นที่ที่ช่วยกันอนุรักษ์ปกป้องผืนป่าแห่งนี้ กลุ่มป่าแก่งกระจานจึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกจากยูเนสโกเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 อีกด้วยครับ
เราอยู่ไหนกันครับพี่แอน
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติ
แก่งกระจาน
แก่งเสือเต้น
ไม่ใช่
<laughs> แก่งกระจานนะครับ
ก็ไม่อยากจะแก้มุกหรอก
แก่งกระจาน เดี๋ยวเราจะเข้าไป ติดต่อเจ้าหน้าที่เนาะรับปั๊มตาอุทยานกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตาที่นี่เป็นยังไงเนาะโอเคไป
ก็มีสองตานั่นแหละ
เรายังไม่ได้ประทับ
เอาเหรอ
เรากำลังจะเข้าไปประทับ
สองตา
อ๋อโอเคอ่ะไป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 
นี่นะครับรถที่จะพาเราขึ้นพะเนินทุ่ง จะต้องเป็นโฟร์วิวนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยตกใจ
โอเค เดี๋ยวขอถ่ายภาพมุมหน่อยมา
ตอนนี้นะครับเป็นศึกระหว่างหมากับลิงนะครับผม นะครับหมากระโดดลงไปใส่เลยนะครับผม
แล้วหมาเกาะเชือก
แล้วหมาเกาะเชือกลิงขึ้นมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยก พอเลิกตีกันได้แล้วไป ขึ้นพะเนินทุ่งด้วยครับผม ซื้อตั๋วมาแล้วครับ ทั้งหมดกี่คนนะ8 คน
8 คนแล้วก็ค่ารถคันนี้ด้วยนะที่ว่า
รถคันนี้ด้วย
30 บาท
ครับผม ขอบคุณครับ
โอเคตรงนี้คือด่านอะไรอ่ะพี่ดาว
ฮะ
ตรงนี้เขาเรียกด่านอะไร ด่านสามยอด ด่านสามยอดโอเค
สามยอด
แคมป์บ้านกลาง จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจ 2 อย่างคือ มาดูนกและมาดูผีเสื้อ ที่นี่มีนกพื้นถิ่นและนกสวยๆหายากหลายร้อยชนิด รวมไปถึงสัตว์ชนิดอื่นๆอีกมากมาย ดึงดูดนักท่องเที่ยวและช่างภาพทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มาเยือนกันตลอดทั้งปี สำหรับใครที่จะมาชมผีเสื้อ สามารถมาได้ช่วงเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนนะครับ เป็นช่วงที่ผีเสื้อจะออกมาให้ชมเป็นจำนวนมาก ยิ่งหากวันไหนมีแสงแดดจัดๆ จะมีผีเสื้อให้ชมตลอดทั้งวันเลย ที่นี่เป็นจุดพักสำหรับผู้ที่จะเดินทางขึ้นสู่เขาพะเนินทุ่งนะครับ มีจุดกางเต็นท์ ที่จอดรถ ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ และร้านอาหารสวัสดิการ พร้อมให้บริการกับนักท่องเที่ยวด้วยครับผม
พี่ดาวซัดสองจานนะ
นี่ที่จริงยังได้อีกนะ แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อน กลัวข้าวคนอื่นเขาไม่มีข้าวกิน
กลัวข้าวก็หมด
กินข้าวเขาหมด
นี้เจอรถ ขึ้นไม่ได้คันหนึ่ง กำลัง เขาขึ้นได้แหละแต่เรา
จุดชมวิวเขาพะเนินทุ่ง เป็นจุดกางเต็นท์และชมวิวทะเลหมอกยอดฮิตของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเลยนะครับ ที่นี่มีลักษณะเป็นทุ่งหญ้าและป่าดิบ อากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี มีทิวทัศน์ที่งดงาม ทั้งในช่วงปกติ และช่วงที่มีทะเลหมอกเยอะๆ คือช่วงปลายฝนต้นหนาว สามารถมาชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นก็ได้ ตื่นเช้ามาชมทะเลหมอกก็ได้ เรียกได้ว่ามาที่เดียวได้ครบเลยครับ และที่สำคัญ ยิ่งในช่วงกลางคืนเวลาที่มืดสนิท เราจะได้เห็นดวงดาวเยอะแยะเป็นล้านดวง และถ้าช่วงไหนมีทางช้างเผือกพาดผ่าน ก็ยิ่งทำให้ความสวยงามมากขึ้น ตื่นตาตื่นใจเข้าไปอีก ดังนั้นที่นี่จึงเป็นจุดที่ช่างภาพที่ชอบถ่ายดาว ถ่ายทางช้างเผือกต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่ง และคืนนั้นเราก็ถ่ายช้างได้สำเร็จครับ
ตอนนี้มีเรื่องตื่นเต้นนะครับ เมื่อกี้ ช้างผ่านเต็นท์เราไป
ดีนะหนูเดินมาบอก ดีนะหนูเดินมาบอกทัน ขอบคุณนะคะ กลัวจะว่าแต่ว่าแบบมันอันตรายนะ นี่ขนลุกเลยอะ
นี่ครับ ตอนนี้เราตื่นเต้นกัน เพราะว่าบอกว่าช้างแล้วก็เต็นท์อื่นๆก็มา เต็นท์อื่นๆก็มารอถ่ายรูปนะครับ เนี่ยแล้วเต็นท์เราก็ เราจะนอนกันอยู่ละ เย่
ฮิวโฮ
สวัสดีครับผมมาถึงช่วงสรุป
เดี๋ยวก่อนพี่ดาวปิดนะปิด
<laughs> สรุปครับสรุป
นะไม่เปิดนะ
ก็กูจะสรุปไง
<laughs>
กูแล้วกูต้องพูดใหม่ไหมเนี่ยคราวนี้
ไม่ต้องได้เลย
ตามธรรมเนียมตามธรรมเนียม
มาถึงช่วงที่จะสรุปแล้วว่าทริปนี้ของเราเนี่ยไปเจออะไรกันมาบ้างแล้วก็ให้คุณผู้ชมเขาได้
ครับ
โหระทึกนะ
ฟังกัน
ครับ
ระทึกนะ
ดึงดึงดึง
ระทึกใช่ไหม
ระทึกระทึกทริปนี้ระทึกมาก
ดึง มีเรื่องเซอร์ไพรส์หลายอย่าง
ทริปแก่งกระจาน
ให้พี่แอนพูดก่อนแล้วกันระทึกยังไง
ครับพี่
ระทึกนะเนี่ยมื้อเช้ากินมาม่าระทึกมากเลย
โอ้โห
โหต้มมาม่าต้มยำน้ำใสหาโคตรยากเลยอ่ะ
จ้ะหายากหายาก
ดึงเข้าเรื่องกัน
ใจสั่นเลยใช่ไหมลูกเนี้ย
อ่ะโอเค
อ่ะ
เราก็ วันนี้เรามาที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับแล้วเราก็มาพักกันที่พะเนินทุ่ง
ครับ
ครับผม
นะเดี๋ยวพูดถึงรวมๆข้างบนก่อนละกันนะฮะก็มีลานกางเต็นท์นะครับแล้วก็มีร้านค้าสวัสดิการมีอาหารมีกาแฟขายนะครับมีน้ำแข็งขาย
อืม อืม
มีห้องน้ำห้องท่าให้เราก็ประมาณสัก3จุด
สามสี่จุดอ่ะ
ใช่
3-4 จุดนะครับ
ใช่ใช่
ซึ่งต้องบอกว่า
สะดวกสะดวก
ก็สะดวกสบายขึ้นมา
อืม
อ่ะโอเค
เดี๋ยวดิเรื่องตื่นเต้นที่ว่ามีแค่มาม่า
ไม่เดี๋ยวการเดินทางก่อนไงเราก็แบบการเดินทางไง
เอาเรื่องจากการเดินทางก่อนเลย
อ่า
การเดินทางเราเช่ารถใช่ไหมครับเราเช่ารถ
เราเช่ารถโฟร์วิว
โฟร์วิลอ่ะ
จากที่ทำการด้านล่าง
มันสามารถนัดได้สองจุด
ที่เขื่อน
จุดแรกคือจุดที่อุทยานแห่งชาติของเขาคืออุทยานใหญ่
สำนักงานใหญ่
สำนักงานใหญ่กับสามารถมาเช่ารถขึ้นได้ที่บ้านกลาง
บ้านกลาง
แต่พวกเราอ่ะกรุ๊ปเราเนี่ยเลือกขึ้นที่อุทยานใหญ่แล้วก็จะรถจอดรถของพวกเราทิ้งไว้ที่นั่นแล้วก็มาพร้อมกันด้วยรถโฟร์วิวที่เราจ้างขึ้นมาทีเดียวเลย
เอารถจอดที่นั่นเนาะ
ครับ
แล้วก็เส้นทาง
ก็โหมันต้องโฟร์วิวเท่านั้น
มันต้องวิวเท่านั้น
โฟวิว
เราต้องมีฝีมือด้วยนะบางคนแบบฝีมือไม่ถึงอาจจะขับลำบาก แล้วก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์นิดนึงที่เราเจอกิ่งไม้
เดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้เรียกว่ากิ่งไม้เขาเรียกว่าต้นไม้
ต้นไม้ ไม้ล้ม ไม้ล้ม
เมื่อคืน
จริง
เมื่อคืนปกติคนที่ขึ้นมาเนี่ยจะเจอหมี
ครับหมีนี่คือเขามาบ่อยๆ
แต่ของเราเนี่ย เราเจอช้างด้วยเราเจอช้างด้วยนะครับเจ้าหน้าที่
เจอช้างช้าง
ซึ่ง
บอกว่า อยู่มา10 ปีไม่เคยเจอ
อยู่มา 10 ปีเขาไม่เคยเดินผ่านเส้นนี้เขาขึ้นมาเส้นนี้เมื่อคืนนี้ที่เรามานอน
อือฮึ
น่าจะเจอแมมมอสแล้วแหละเดินมาทักทาย
แต่ประเด็นคือ คว้ากล้องไม่ค่อยทันได้แต่มือถือในคลิปอะเดี๋ยว
คว้าแก้วไว้ก่อนคว้ามือถือแก้วอยู่
แล้วก็หมีเพราะว่า
นี่ หมีมาถึงเต็นท์เลยนะครับ
เลย
มาถึงเต็นท์นะแต่จริงๆต้องบอกเลยนะอาหารอย่าเก็บไว้ในเต็นท์
อืม
นะครับไอ้พวกถุงขยะเนี่ยก็ห้ามเก็บไว้บนในเต็นท์นะฮะ
เพราะน้องจะเข้าไปหา
ใช่
บางคนคิดว่าเก็บไว้ในเต็นท์แล้วปลอดภัย
อ่า
หมีฉีกฮะ หมีฉีกเต็นท์นะครับหมีฉีกเต็นท์เจ้าหน้าที่
ใช่ใช่
ฉีกถุงด้วย
แจ้งมาฉีกถุงด้วย
เจ้าหน้าที่
ไม่มีคนสอนเลยว่าไม่มีมารยาทฉีก
เขาก็เตือนน่ะแหละ
อ่า
ถุงยังไง
เรื่องอาหารการกินอ่ะ
อ่า
ก็คือเอาง่ายๆกินอะไรก็เก็บแล้วก็ถุงขยะเอาไปวางไกลๆก่อน
วางให้ไกลหน่อย
วางไกลๆนะฮะ
เขาจะมาตะกุยเลยนะเต็นท์ก็พังนะเจ้าหน้าที่บอกตะกุยเต็นท์พัง
แล้วตอนเช้าค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่งเพราะยังไงก็โดนยังไงก็โดนนะฮะยังไงก็โดน
ยังไงก็โดน
อ่ะ
อ่ะ
โอเค
แล้วนอกจากจุดพะเนินทุ่ง
อืม
มีทะเลหมอกสวยๆแล้ว
อันนี้ทะเลหมอก
ใช่เมื่อเช้า
อ่า
อย่างนี้นะ
เราได้ทะเลหมอกด้วยเนอะในคลิปอะ
ใช่
อ่า
ทะเลหมอกก็ถือว่าหนาพอสมควรนะฮะหนาพอสมควรเลยก็คือสวย
ตอนนี้มัน 9 โมงแล้วเนี่ยทะเลหมอกยังมีอยู่เลยอ่ะนี่ 9 โมงแล้วนะ
ก็ ข้างหลังเราก็ยังมีทะเลหมอกเนี่ย9 โมงแล้ว
แล้ว
ใช่
9 โมงแล้วเหรอ
แล้วก็
กำลังจะ9 โมงแล้ว
อ่ะกลับบ้านไป
ไม่ เดี๋ยวแล้วก็ระหว่างทางที่จะขึ้นมาพะเนินทุ่งอ่ะเราต้องผ่านบ้านกลาง
ยัง
บ้านกลาง
จุดเด่นมันก็คือเรื่องของ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อแล้วก็เป็นจุดหมายนักถ่ายนกทั่วโลกก็จะมาชุมนุมกันที่นี่
ครับจะเป็นจุดที่มีโป่ง
นก
เขาจะมีหมายเป็น
นะครับผม
โอ้ย
ระยะทางเลย
เลน บ้องใหญ่ๆเดินถือกันแบบชุดเต็มยศเลยนะเข้าไปซุ่ม
บ้องใหญ่ๆนี่คือเขาเอาไว้กินตอนรอนก
ถ่ายนกกัน ไม่ใช่ข้าวหลาม
อ๋อ
แต่ผีเสื้อเขาจะมีฤดูกาลของเขานะครับถ้าใครอยากได้ผีเสื้อเต็มๆเนี่ยต้องเช็คฤดูกาลเช็คกับทาง
ก็เช็ค
ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเมษาเนี่ยคือมาเถอะเจอแน่นอนช่วงหน้าร้อนนี่แหละ
อุทยานอีกที
เพียบนะครับทุกคนรู้ดี
เอางี้ พี่ดาวประทับใจอะไรบ้างครับที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานพะเนินทุ่งที่เรามา
โอ้โห ช้างนี่แหละคือ ไม่เคยเจอใกล้ๆขนาดนี้
เซอร์ไพรส์
เราไปทุกทริปที่ไหนมีช้างเราบอก
ไปมาหลาย
ที่
ขอเจอหน่อยเหอะ
ที่
พี่ดาวประทับใจนี่ก็คือพอฟัดพอเหวี่ยงกับช้าง
ขอเจอหน่อย
ใช่ใช่
ช้างเราได้เจอช้าง
บอกแล้วมาเจอแมมมอส
พี่ปูประทับใจอะไรครับที่พะเนินทุ่ง
พะเนินทุ่งเหรอคะประทับใจ ทะเลหมอก คือเขาก็อยู่ยาวอ่ะเราไม่ต้องตื่นเช้ามากด้วยนะเราตื่นแบบแค่พอแบบมีแสงเงี้ยเราสามารถเดินแล้วเดินระยะทางจากจุดกลางเต็นท์ประมาณ200 เมตรก็ถึง ลานพะเนินทุ่งจุดพะเนินทุ่งอ่ะ
ก็คือจุดชมวิวนะครับทะเลหมอก
นั่นคือสวยเลย
แล้วพี่จืดล่ะครับ
พี่จืดประทับใจน้องๆผู้หญิง
<laughs>
ไม่ใช่
เหมือนกันเลย
พี่จืดประทับใจอากาศ
ไม่พูดออกมาจากใจกูด้วยแหละ
ไม่พี่จืดประทับใจอากาศที่นี่คือเรามาในหน้าร้อนนะ
ขอบคุณมาก
หน้าร้อน
เรียกว่าโอ้โหแบบอากาศเย็นนอนสบายนอนสบายอากาศเย็นสบาย
เมื่อคืนอุณหภูมิต่ำสุดก็คือ20 องศา
โอ้นอนสบายเลย
รู้สึกเช้ามาดู อุณหภูมิจะ
แต่ว่า
21 องศา
ที่พะเนินทุ่งครับก็อากาศเย็นตลอดปีอยู่แล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกมานะครับก็มาช่วงไหนก็อากาศก็เย็นนะครับผม
ครับ
อ่ะแล้วก็อีกนิดนึงข้างล่างอ่ะข้างล่างสุดที่ทำการอุทยานใหญ่ที่อยู่ตรงเขื่อน
จะมีจุดกางเต็นท์ริมเขื่อน
แก่งกระจานอ่ะมีจุดกางเต็นท์ด้วย
กันอ่ะ
มีสะพานแขวน
มีสะพานแขวนให้ถ่ายรูปมีบริเวณแถวนั้นมี ที่ให้ท่องเที่ยวเ
ที่
ก็คือ
ยอะเหมือนกัน
เยอะนะ
สะพานแขวนก็สวยนะแต่น่ากลัวหน่อยเพราะว่าคนจะไปแขวนคอตรงนั้นเยอะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
มันจะคงเคงคงเคง
อ๋อ อ๋อคงไง
โซนนั้นน่าจะเป็นช่วงเย็นๆน่ะ
สวย
สวยกว่ากลางวันร้อนหน่อยเออ
อืมสวย ถ่ายพระอาทิตย์ตกด้วยนะโซนข้างล่าง
นี่ก็ร้อนฮะนี่ก็ร้อน
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อ่ะโอเคงั้นเรามีอะไรอีกไหมเพิ่มเติม
โอเค
ไม่มีละทริปนี้เป็นทริปที่สนุกนะ
ครับ
อืม
เอ้าแต่เรามีเพื่อนๆมาด้วยนะทริป
โชคดี
เราเอาเพื่อนๆมา
เนี้ย
ใช่ใช่
ด้วยตอน
เรามี
ไม่ไอ้คนเอามาจ่ายตังค์อย่างเดียว
นี้
อะไร
เรากินฟรี
<laughs>
เรามีเพื่อนๆมาด้วยโอเค
เราอย่างไง เดียว
โอเคอย่างงี้กัน
งั้นเราก็
ป่ะสรุป
เพราะว่าเราไหม้แล้ว
เราไม่ละแล้วก็เนี่ยคนถือกล้องเนี่ยว่าเริ่มเมื่อยละ
ผิวไวต่อแดดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผิวไวต่อแดดเลยเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ย
ว่าเริ่มเมื่อยละ เดี๋ยวขอ ตัด ไอ้นี่เบื้องหลังหน่อย
โอเค
อันนี้คือคนถือกล้องนะครับ
อ่ะแล้วไงอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเราก็ฝากกดติดตาม
แล้ว ติดตามพวกเราด้วยนะคะว่าทริปหน้าพวกเราจะพาไปเที่ยวไหนกันต่อ
ใครให้ด้วยนะจ๊ะ
ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วเจอกันทริปหน้ามาดูกันว่าพวกเราจะไปไหนกันต่อนะครับ
ใช่จ้า
ครับผม
บ๊ายบายจ้า
แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า
โอเค